สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมา เล่าเรื่อง ละครสั้นหกตอนจบค่ะ ครับ กับผมชื่อนายสมชาติ ไมตรีจาตุรงค์ กับผมมีหน้าที่ประจำคือการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับหมู่บ้านเล็กๆที่ปลูกทิ้งระยะห่างกันพอสมควรด้วยสวนส่วนบุคคล ระยะห่างของตัวบ้านกับสภาพของสังคมเมือง ผู้อยู่อาศัยจึงไม่ค่อยให้ความใส่ใจกันและกันเท่าไหร่นัก มีกับผมเท่านั้น ที่รับหน้าที่เป็นตัวกลาง ใช่ครับ กับผมกำลังบอกคุณว่า กับผมเป็นรปภ หรืออย่างที่คนทั่วไปเรียกว่ายามนั่นแหละ โดยอาชีพการงานทำให้กระผมมองเห็นสภาพของผู้คน ที่อยู่ในหมู่บ้าน และในบ้านแต่ละหลัง ก็มีเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยไปกว่ากัน คุณกำลังจะมองผมว่า กระผมเป็นยามที่พยายามจะ เสือกเรื่องราวของชาวบ้านใช่ไหมครับ กับผมจะบอกกับคุณว่า คุณคิดผิดถนัด กับผมเพียงแค่ทำหน้าที่ดูแลผู้คนในหมู่บ้านอย่างเต็มเม็ดเต็มเหนียวเท่านั้นเอง ด้วยความที่เป็นรปภ.ที่ทำงานอย่างสุดด้วยความสามารถ ทำให้กับผมรับรู้เรื่องราวดีๆของผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งผมรู้สึกว่าเรื่องราวของพวกเขาเหล่านั้นที่กับผมได้รับรู้ สนุกกว่าละครในทีวีซะอีก และกับผมไม่อยากจะเก็บเอาไว้ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้กับผมคิดว่า มันเป็นเวลาอันสมควร ที่ตัวของกับผมจะเผยเรื่องราวเหล่านั้น ให้กับคุณได้ฟัง เรื่องทั้งหมดที่กับผมจะเล่านั้น เป็นความจริงทุกประการ ยืนยันด้วยเกียรติของรปภ.ถ้าคุณฟังเรื่องของกับผมเล่าแล้ว กรุณาเหยียบไว้นะครับ อย่านำไปเล่าให้ใครต่อใครฟังต่อ อีกนะ ถือซะว่าเป็นคำขอร้องจากกระผม สมชาติ พนักงานรักษาความปลอดภัยที่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มกำลัง ละครเรื่องที่หนึ่ง บ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับหกเก้าสาม บ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับหกเก้าสาม มันเป็นเรือนรักของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งกระผมไม่ค่อยขอเอ่ยชื่อจริงนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการพาดพิงถึงบุคคลอื่น ที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ กระผมจะสมมุติว่าภรรยาชื่อนางพลนี สิริโชค ตระกูล ส่วนฝ่ายสามีชื่อนายปรีชานามสกุลเดียวกัน จากการคาดคะเนของกระผมทั้งคู่ยังคงอยู่ในวัยทำงาน อายุอานามก็ไม่น่าเกินกว่า สามสิบ ทั้งสองคนเป็นคู่สามีภรรยาที่น่าอิจฉามากทีเดียว คุณปรีชาเป็นผู้ชายร่างท้วมที่มีอัธยาศัยดี เขาจะทักทายกระผมอย่างเป็นกันเองในทุกครั้งที่เจอหน้า ส่วนคุณพรณีเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่เงียบๆ ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ ไม่ว่าเวลาไหนกระผมแทบไม่เห็นรอยยิ้มของเธอ ถึงจะไม่มีรอยยิ้มแต่นับได้ว่าคุณพรณีเป็นผู้หญิงที่สวยทีเดียว ทุกเช้าคุณพรคุณปรีชาและคุณพรณี จะออกมาวิ่งจ็อกกิ้งเรียกเหงื่อรอบหมู่บ้าน ก่อนที่คุณปรีชาจะออกไปทำงาน ทิ้งให้คุณพรณีรับหน้าที่แม่บ้านอยู่ที่บ้านตามลำพัง แล้วคุณปรีชาก็จะกลับบ้านอีก ตอนหกโมงเย็น มันเป็นเวลาเดียวกันทุกวันไม่ผิดเพี้ยน ส่วนในวันอาทิตย์ที่เป็นวันหยุด ทั้งคู่ก็จะพากันออกไปเที่ยวหรือไม่ก็เก็บตัวอยู่ในบ้านทั้งวัน คุณปรีชาและคุณพรณีเป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักและน่าอิจฉาที่สุดแล้วในหมู่บ้านแห่งนี้ กระผมรู้ดีว่าคุณปรีชาเป็นคนที่รักบ้านและรักภรรยาอย่างยิ่งยวด ไม่เคยมีสักวันที่เขาจะกลับบ้านผิดเวลา ความเป็นอยู่ของคนคู่นี้ไม่น่ามีปัญหา แต่มันกลับมี ปัญหาที่คุณปรีชาไม่รู้ แต่กระผมรู้ ปัญหาที่เกิดจากผู้หญิงเงียบๆคนนี้คุณพรรณี เกือบทุกวันหลังจากที่คุณปรีชาออกไปทำงาน สักประมาณก่อนหรือหลังเที่ยงเล็กน้อย จะมีชายหนุ่มตัวสูงใหญ่หน้าตาดี ผมยาวสลวยมาดเหมือนนักดนตรีที่เห็นในทีวี ไปที่บ้านของคุณปรีชา โดยความที่กระผมใส่ใจในหน้าที่กระผมจึงแอบตามชายหนุ่มคนนั้นไป สิ่งที่ผมไม่เคยเห็นและไม่เคยคิดถึง ก็ปรากฏให้ผมได้เห็นในเรือนรักของคุณปรีชา ที่คุณพรณีลืมปิดผ้าม่านไว้ มันเป็นรอยยิ้มที่สดใสของคุณพรณีอย่างที่ผมไม่เคยเห็น เมื่อเธออยู่ในอ้อมแขนของชายหนุ่มคนนั้นที่กำลังเหวี่ยงเธอไปมา แล้วจากนั้นทั้งสองคนก็เดินจูงมือกันขึ้นไปยังชั้นสองของตัวบ้าน ขั้นต่อไปกระผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาทั้งสองคน แต่กระผมไม่สามารถตามไปปฏิบัติหน้าที่ได้ เพราะในตัวบ้านมันอยู่นอกพื้นที่การทำงานของผม แต่จินตนาการของผมนั้นสามารถสร้างภาพจินตนาการ จิตรกรรมต่อเนื่องระหว่างคุณพรรณีกับชายแปลกหน้าคนนั้นขึ้นมาได้เองโดยอัตโนมัติ จากนั้นชายหนุ่มหน้าตาดีจะออกจากบ้านของคุณปรีชาประมาณสี่โมงถึงสี่โมงครึ่ง ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณปรีชาและคุณพรณี ผมรู้ว่าคุณพรณีกับชายคนนั้นเนี่ยมีความสุข แต่ผมก็ยังรู้อีกว่าผู้ชายอัธยาศัยดีกำลังถูกผู้หญิงที่เขารักหักหลัง และกับผมเองก็หงุดหงิดกับสิ่งที่เห็นนั้น สำหรับคุณปรีชา ถ้าเขาเห็นในสิ่งที่ผมเห็น เขาจะคิดอย่างไร ผมก็ไม่รู้ ละครเรื่องที่สอง บ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับหกหนึ่งศูนย์ กับผมรู้จักกับตัวเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี ลุงสมหมายพรสมัย ชื่อและนามสกุลสมมุติ ผู้ชายอายุปลายสี่สิบท่าทางทะมัดทะแมง แกเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ลุงหมายอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้กับภรรยาและลูกชายกับลูกสาวอย่างละหนึ่ง ป้าศรีชื่อสมมุติเหมือนกัน ภรรยาคู่ทุกข์ยาก ที่อยู่เป็นหนึ่งเดียวกันกับลุงสมหมายมานานกว่า ยี่สิบ ปี ทั้งลุงหมายและป้าศรีเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจให้กับบุคคลรอบข้าง ส่วนลูกทั้งสองก็เป็นเด็กวัยรุ่นที่น่ารัก นับถือลุงหมายเหนืออื่นใด และกำลังเรียนอยู่ในมหาลัยชื่อดัง ฐานะการเงินของลุงหมายถึงไม่ได้เลวร้ายอะไรแต่ก็ไม่ได้เลิศเลอนัก บ้านของครอบครัวตัวอย่างที่เปี่ยมสุข คนสี่คนในบ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับหกหนึ่งศูนย์ ดำรงชีวิตด้วยเงินจากเหงื่อของลุงหมายเพียงคนเดียวมาโดยตลอด ลุงหมายเคยเป็นผู้จัดการบริษัทไฟแนนซ์ เมื่อเกิดวิกฤตการณ์ฟองสบู่แตก อย่างที่นักเศรษฐศาสตร์เขาเรียกกัน บริษัทเงินลงทุนหลักทรัพย์ที่มีลุงหมายเป็นผู้จัดการ ปิดตัวอย่างเฉียบพลัน พนักงานทั้งหมดถูกลอยแพไม่เว้นแม้แต่ตัวผู้จัดการเอง กระผมจำได้ในวันที่ลุงหมายกลับมาแล้วแกไม่กล้าเข้าไปในบ้านของตัวเอง ท่าทางของลุงหมายในวันนั้นติดตาผมมาตลอด ภาพของผู้ชายหัวล้านทำหน้าเซ็งโลกนั่งอยู่ในรถ ที่จอดไว้ปากทางเข้าหมู่บ้าน กระผมเห็น เขาก็เลยเรียกเข้ามาเรียกแกเข้ามานั่งในออฟฟิศของกระผมก็ป้อมยามหน้าทางเข้านั่นแหละ กระผมเรียกมันว่าออฟฟิศ ว่าแล้วก็สืบถามรายละเอียดจนได้เรื่องอย่างที่กระผมบอกคุณไปแล้ว ลุงหมายยังบอกให้กระผมได้รู้สึกถึง ความรู้สึกส่วนตัว ลุงหมายแกคิดว่า อายุขนาดแกเนี่ยจะไปเริ่มงานที่ไหนก็คงยากแล้ว ไม่มีใครอยากจะจ้างคนอย่างแกและตัวแกเองก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วก็คือครอบครัว ต่อไปแกจะทำยังไงในเวลานั้นผมก็ได้แต่ปลอบประโลมลุงหมายไปตามเรื่อง นอกจากเรื่องจากการเลี้ยงดูครอบครัวแล้ว ยังมีเรื่องที่ลุงหมายเป็นกังวลแกไม่อยากให้คนในบ้านของแกรู้ว่าแกถูกปลดออกจากงาน ลุงหมายให้เหตุผลกับผมเพียงว่า ไม่อยากให้คนในบ้านรู้พวกเขากำลัง กลัวเขาจะเสียกำลังใจและความรู้สึก สถานการณ์การเป็นหัวหน้าครอบครัวที่เพียบพร้อมของลุงหมายกำลังสั่นคลอน บ้านที่เคยอบอุ่นมันไม่เป็นอย่างที่ควรเป็น ถ้าหัวหน้าครอบครัวไม่สามารถยืนหยัดในหน้าที่ได้ เป็นความคิดของลุงสมหมาย ก็ผมรู้ดีว่าลุงหมายรักครอบครัวมากกว่าสิ่งใดแต่ผมไม่รู้ว่าจะแนะนำแกยังไง สิ่งที่ลุงหมายเล่ามาให้ผมฟังผมก็เลยได้แค่ฟังโดยไม่มีคำแนะนำใดๆทั้งสิ้น วันรุ่งขึ้นผมแปลกใจในภาพที่ผมเห็น ลุงหมายยังใส่เสื้อสีขาวผูกไทสีดำ และมีเสื้อนอกแขวนไว้หลังรถออกไปทำงานในสภาพปกติ แถมยังยิ้มทักทายผมอีกต่างหาก อ้าวไหนว่าลุงถูกไล่ออกจากงานหรือว่าเรื่องเล่าก่อนหน้านี้เป็นการอำกระผมเล่น มันคงเป็นการอำตลกๆของเขามั้ง ลุงหมาย แกก็ยังออกจากบ้านในชุดทำงานของผู้จัดการบริษัทเงินทุนทุกวันจนกระทั่งผมลืมมันไป ประมาณสัก สองสาม เดือนต่อจากนั้นผมพบลุงหมายนอกสถานที่ ผมได้วันหยุด ยาวมาช่วงหนึ่งกับผมกำลังกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ระหว่างที่กับผมรอรถก็มีแท็กซี่วิ่งมาเหยียบโดยที่กับผมไม่ได้โบก แล้วตามถึงถามถึงจุดหมายที่ผมต้องการไป พอเห็นหน้าคนขับแท็กซี่ผมก็รู้ทันทีว่าคนขับแท็กซี่นั้นก็คือลุงหมายนั่นเอง เพียงแค่เปลี่ยนฟอร์มการแต่งตัวจากเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวมาเป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีกรมสำ สำหรับเน็ตไทกับผมไม่เห็นแล้ว ก็ผมก็ขึ้นรถเขาทันที ในรถ ทำให้กับผมรู้ เรื่องที่ออกจากปากลุงหมายในวันนั้น ไม่ได้เป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อความสนุกแต่อย่างไร มันเป็นความจริง ลุงหมายมาขับแท็กซี่ได้เดือนกว่าแล้ว ก่อนหน้านั้นแกจะออกจากบ้านไปนั่งอยู่ที่สวนสาธารณะจนเลิกงาน จึงกลับบ้าน เงินที่ใช้ในช่วงนั้นก็เป็นเงินเก็บของที่บ้านที่ป้าศรีไม่เคยยุ่ง จนลุงหมายเลือกที่จะใช้เวลาทั้งวันมาขับแท็กซี่แทนที่จะนั่งอยู่ในสวนสาธารณะ ทุกวันลุงหมายจะใส่ชุดของผู้จัดการบริษัทเงินทุน และขับรถส่วนตัวออกจากบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้ารถที่อู่แท็กซี่ จนได้เวลาแกเคยเลิกงานก็กลับมาบ้าน ผมถามลุงหมายว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ลุงหมายตอบผมว่า ไม่อยากให้ที่บ้านรู้แค่นั้น ผมว่ามันเป็นการอำที่ไม่สนุกที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา ละครเรื่องที่สาม บ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับหกสี่หนึ่ง มันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมาก เมื่อคุณมองเห็นเด็กที่กำลังเติบโตเดินไปทางที่ผิดโดยผู้ปกครองของเด็กคนนั้นไม่รับรู้ น้องบูมกับผมต้องเรียกอย่างนั้น ตามหน้าที่ทั้งที่ใจกับผมอยากจะเรียกว่าไอ้บูมมากกว่า น้องบูมเป็นเด็กวัยรุ่นมัธยมปลายที่ออกจะกวนเท้าหน่อยๆ และพยายามทำตัวให้เป็นปัญหาตามประสาวัยรุ่นที่ฮิตกัน แต่น้องบูมก็มีความพิเศษเหนือวัยรุ่นธรรมดาก็ตรงที่ น้องบูมเป็นคนที่มีสองบุคลิก ขออนุญาตเรียกไอ้บูมแล้วกัน ในบุคลิกที่หนึ่งมันจะเป็น วัยรุ่นที่ไม่เกรงกลัวอะไรเลย สิ่งเดียวที่มันต้องการคือความสนุกและความสะใจ ตรงกันข้ามกับบุคลิกที่สอง บูมจะเรียบร้อยอย่างกับผ้าพับไว้ในตู้เซฟ เมื่อเขาอยู่ในสายตาของคุณวลิกาผู้เป็นแม่ คุณวลิกาทำงานเป็นพนักงานตรวจสอบบัญชีของบริษัทที่ได้มาตรฐานแห่งหนึ่ง คุณวลิกาเป็น working woman เต็มตัวที่ทำงานอย่างขยันขันแข็ง จึงทำให้คุณวลิกาแทบไม่ค่อยได้อยู่ติดบ้านสักเท่าไหร่ โดยเฉลี่ยทุกเดือน คุณวลิกาต้องออกต่างจังหวัดนานถึง สี่ห้า วันตามหน้าที่ และด้วยความที่เป็นม่าย สิ่งเดียวที่คุณวลิกา มีคือน้องบูม คุณวลิกาให้ทุกอย่างเท่าที่น้องบูมอยากจะได้ บ่อยครั้งเวลาที่คุณวลิกาออกไปทำงาน กับผมจะเห็นน้องบูมพาเด็กหญิงกลับมาที่บ้าน แทนที่จะเป็นเวลาที่ทั้งสองคนต้องอยู่ในโรงเรียน น้องบูมสูบบุหรี่เมื่อเขาเครียด น้องบูมบอกกับผมอย่างนั้น แถมกำชับกับผมเป็นการส่วนตัวว่า อย่าจ๋อ และในบ้านหลังนี้จะมีปาร์ตี้ของน้องบูมกับกลุ่มเพื่อนฝูงใหญ่ๆทุกครั้ง เมื่อครูวลิกาออกไปต่างจังหวัด ทั้งเหล้าปลาปิ้งมีครบ ส่วนสารเสพติดที่รุนแรงกว่าเหล้าหรือบุหรี่กับผมได้แค่ภาวนาว่าอย่าขอให้มันมีเลย กับผมทนสภาพการเติบโตวิธีผิดๆแบบนี้ของน้องบูมไม่ไหว จึงเอาความทั้งหมดไปบอกกับคุณวรรณิกาเพื่อให้เธอหาทางวิธีรับมือกับน้องบูมก่อนที่จะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับสิ่งที่เธอรัก คุณวรรณิกายอมสละเวลาอันมีค่าของเธอมานั่งฟังเรื่องของน้องบูมจากปากของกระผม สีหน้าของเธอในเวลานั้นออกจะแปลกใจผสมกับไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูด เหมือนกับว่ากับผมเนี่ยพยายามทำตัวเป็นผู้ก่อการร้ายที่สร้างความร้าวฉานให้เกิดขึ้น ในสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งของเธอกับลูกชาย เมื่อฟังจบคุณวริกาก็หันไปถามน้องบูมว่าที่กับผมพูดเป็นเรื่องจริงไหม น้องบูมก็หันมาค้อนผมก่อนที่จะหันไปตีแววตาใสซื่อคล้องแขนแม่วะแม่เอาไว้ แล้วบอกกับคุณวริกาว่าลุงชาติโกหกบูมไม่ทำอย่างนั้นหรอกแม่ ก่อนที่คุณวริกาจะตัดสินใจกับผมก็อยากจะบอกเธอว่า ระวังอย่าหลงกลนั่นเป็นบุคลิกที่สองของเด็กคนนี้ บุคลิกที่หนึ่งจะปรากฏตัวเมื่อคุณไม่อยู่เท่านั้นแต่ก็ช้าไปซะแล้ว ผมเห็นคุณวริกาลูบหัวน้องบูมอย่างอ่อนโยนนั่นสิบูมไม่มีเหตุผลอะไรมาทำให้แม่เสียใจอยู่แล้ว เป็นประโยคที่คุณวริกามอบให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ส่วนประโยคที่คุณวริกามอบให้กระผมกลับมีใจความอันเป็นปรัชญาว่า คุณมีหน้าที่ดูแลหมู่บ้านไม่ใช่พี่เลี้ยงเด็กอย่าสับสน กระผมอยากจะบอกคุณวริกาว่า แล้วมันมีเหตุผลอะไร ที่ตัวกระผมต้องมาเล่าเรื่องโกหกให้คุณฟัง แต่ก็อีกนั่นแหละ มันไม่มีเหตุผลที่ต้องมาอธิบายเหตุผลให้คุณวริกาฟัง มันไม่มีประโยชน์ จากประโยคที่คุณวริกาบอกผมมาทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าสภาพความเป็นจริงกับผมเป็นแค่ยามมีหน้าที่ดูแลความเป็นไปได้ของหมู่บ้านสำหรับเรื่องส่วนตัวของคนอื่น กับผมควรจะดูและอยู่เฉยๆกับผมได้แต่หวังว่าความร้าวฉานของแม่ลูกคู่นี้ ถ้าหากจะเกิดขึ้นก็คงไม่ใช่เพราะกับผม ละครเรื่องที่สี่บ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับหกเก้าสาม ประสบการณ์น่าตื่นเต้นระหว่างกับผมกับบ้านหลังนี้เกิดขึ้นอีกครั้ง คุณปรีชากลับมาที่บ้านของเขาในเวลาก่อนเลิกงาน เมื่อคุณปรีชาเลี้ยวรถเข้ามาในหมู่บ้าน หนังตากับผม ดีดตัวถี่ยิบเป็นสัญญาณว่ากำลังจะเกิดเหตุการณ์บางอย่าง กับผมรู้ได้โดยสัญชาตญาณบวกกับกิริยาของหนังตา ก็ผมตื่นเต้นอย่างมาก เหตุการณ์ต่อไปในบ้านของคุณปรีชาจะเป็นอย่างไร ก็ในเมื่อชายหนุ่มหน้าตาดีที่เป็นทั้งแขกประจำของคุณพรณีก็ยังไม่กลับ โดยความที่กระผมเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย กระผมรู้ทันทีว่าจะต้องมีเหตุการณ์ไม่สู้ดีเกิดขึ้น เป็นหน้าที่ที่ผมต้องแอบตามไปดูคุณปรีชา ที่หน้าบ้านของคุณปรีชา กระผมเห็นชายหนุ่มหน้าตาดีคนนั้นเตลิดออกมาอย่างรวดเร็ว ความรีบร้อนอาจทำให้เขาลืมไปว่าที่เขาวิ่งออกมานั้นยังไม่ได้ใส่กางเกง กระผมสะใจกับภาพชายหนุ่มเปลือยกายที่วิ่งหน้าตาตื่นออกมา เมื่อหนุ่มหน้าตาดีคนนี้ไม่มีกางเกง และผมแอบอิจฉาหุ่นคนนั้นนิดๆ เมื่อเห็นในบางอย่างที่เขามี ในเวลานี้ก็ผมรู้แล้วหรอว่าอะไรที่ทำให้คุณพรณีมีรอยยิ้ม เสียงถกเถียงระหว่างคุณปรีชาและคุณพรณีเล็ดลอดออกจากตัวบ้าน แต่ฟังไม่ได้สับนัก กับผมยืนสังเกตการณ์จนเสียงถกเถียงนั้นเงียบลงไป กับผมได้แต่คาดหวังความเป็นไปได้ในบ้านหลังนั้น หวังให้มันเป็นไปในทางที่ดี แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคาด หลังจากที่เสียงภายในบ้านเงียบสงบลงสักระยะ กับผมรอบเข้าไปในตัวบ้าน และเห็นการกระทำบางอย่างของคุณปรีชา เขาอุ้มคุณพรณีที่อยู่ในสภาพไร้สติจากชั้นสองของตัวบ้าน และดูเหมือนคุณปรีชามองหาอะไรสักอย่างก่อนจะเดินมาปิดผ้าม่านของกระจกหน้าบ้านที่ไม่เคยปิด ไม่นานประตูบ้านก็เปิดออก ก็ผมรีบเดินตรงเข้าไปประกบคุณปรีชาเพื่อซักถามเรื่องที่เกิดขึ้น คุณปรีชาหน้าถอดสี และเขาเองก็คงรู้ว่ากับผมแอบเห็นการกระทำของเขา คุณปรีชาบอกถึงความจริงทุกอย่างกับผม แต่เมื่อเขาเห็นผมยิ้ม คุณปรีชาก็ยิ้มออกมาได้ คุณปรีชากลับออกไปจากหมู่บ้าน ทิ้งให้กับผมอยู่กับความจริงในบ้านหลังนั้น มีบางอย่างที่เราสองคนแอบเตรียมกันไว้ คุณปรีชาบอกกับกระผมว่าจะกลับมาอีกครั้งหลังเลิกงาน ตามที่นัดแนะ เวลาเหมือนทุกวัน เมื่อคุณปรีชากลับเข้ามาอีกครั้ง ปากทางเข้าหมู่บ้าน เราแอบส่งสัญญาณกันก่อนที่คุณปรีชาจะกลับรถเข้าไป ครึ่งชั่วโมงต่อมามีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาในหมู่บ้าน แจ้งกับกระผมว่ามีคนรายงานว่ามีคนตายภายในหมายบ้านหมายเลข สี่สิบห้าทับหกเก้าสาม ใจกระผมระทึกเหมือนรัวกอง ละครเรื่องที่ห้า สถานีตำรวจ กระผมถูกเชิญไปให้ปากคำในกรณีการตายของนางพลนีสิริโชคตระกูล ในบ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับหกเก้าสาม ในฐานะของยามของหมู่บ้าน กระผมถูกซักถามถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณปรีชาและคุณพลนี จำนวนคนเข้าออกในหมู่บ้าน กระผมให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี กระผมทำตามทุกอย่างเท่าที่ตำรวจต้องการกระผมให้การไปว่าคุณปรีชาและคุณพลนีเป็นคู่สามีที่น่ารัก โดยเฉพาะคุณปรีชาเนี่ยเขาทำหน้าที่พ่อบ้านอย่างดี อย่างเต็มความสามารถ แต่เป็นตัวที่ตัวคุณพลนีเองที่แอบไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่น และในวันที่เกิดเหตุ ชายอีกคนของคุณพลนี ก็เข้ามาในหมู่บ้านและเป็นจังหวัดที่ผมออกตรวจพอดี ผมได้ยินเสียงถกเถียงของคุณพลนีกับชายคนนั้น ก็ผมบอกตำรวจไป ถึงแม้จะ ได้ยินไม่ถนัด ก็พอจับใจความได้นิดหน่อย เป็นเรื่องเงินเงินทองทอง และชายคนนั้นก็ขู่จะบอกเรื่องราวระหว่างเธอกับเขาให้คุณปรีชารู้ จากนั้นผมก็ไม่พูดอะไร จนกระทั่งคุณปรีชากลับบ้านมาเวลาหกโมงครึ่ง ซึ่งเป็นเวลากลับบ้านของคุณปรีชาในปกติทุกวัน พบคุณพรณีแขวนคอตายแล้ว แจ้งจึงแจ้งความ และกับผมต้องมานั่งให้ปากคำอยู่ตรงนี้ ตำรวจจดบันทึกคำให้การของผมอย่างละเอียด และยังถามถึงรูปพรรณของผู้ชายอีกคน เป็นผู้ชายผิวดำแดงรูปร่างสันทัด ผมรองทรงและสวมแว่นดำตลอด ผมบอกถึงรูปพรรณของผู้ชายคนนั้น กับผมให้การเสริมกับตำรวจว่าบางทีคุณพลนีฆ่าตัวตายเพื่อหลีกหนีปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะตลอดเวลาคุณปรีชาไม่เคยบกพร่องในหน้าที่เลยแม้แต่น้อย แต่เป็นตัวเธอที่ทำให้มีเรื่องขึ้นมา เธออาจจะอับอายเกินกว่าที่จะให้คุณปรีชารู้ กระผมหวังว่าคำให้การของกระผมจะเป็นประโยชน์กับรูปคดีและอยากให้ตำรวจเชื่ออย่างนั้น กระผมออกมาจากห้องสอบปากคำเห็นคุณปรีชานั่งอยู่ด้านหน้าด้วยสภาพเครียดจัด กระผมเดินตรงเข้าไปปลอบเขาไม่เป็นไรเรียบร้อยแล้วหวังว่าจะเป็นไปในทางที่ดี กระผมพูดพลางเอามือไหล่ โอบไหล่คุณปรีชา รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเราทั้งสองคน ละครเรื่องที่หก ห้องเช่าเบอร์สิบสอง ของหอพักราคาประหยัด ตำรวจสรุปสำนวนคดีของคุณพรณีออกมาเป็นการฆ่าตัวตายเพราะความเครียด เป็นไปตามที่กระผมกับคุณปรีชาต้องการ และวันนี้จะเป็นวัน ที่เงินสดจำนวน สองหมื่น บาทถูกโอนเข้าบัญชีของผม เป็นค่าคำให้การของกระผม แน่นอนว่าเงินจำนวนนั้นต้องโอนโดยคุณปรีชาสิริโชคตระกูล เงินที่ได้มามันมากพอที่ผมจะสร้างสิ่งพิเศษให้กับเมียรักของกระผม เป็นสินน้ำใจที่เธออยู่กับกระผมและไม่เคยทำให้กระผมผิดหวัง ผมลางานหนึ่งวันโดยไม่ได้บอกกับเธอก่อน กระผมอยากจะสร้างเซอร์ไพรส์ กระผมวางแผนสำหรับวันนี้เอาไว้ กระผมออกจากบ้านเหมือนมาทำงานปกติแต่กระผมจะไปเลือกซื้อของขวัญให้เธอและรีบวนกลับบ้าน เพื่อพาเมียที่แสนดีของกระผม พาเธอไปกินข้าวนอกบ้าน บางทีอาจจะเลยไปดูหนังด้วยกันสักรอบและปิดท้ายด้วยของกำนัลสุดเซอร์ไพรส์ แผนการตอบแทนความดีที่เธอมีให้กับผมก็เริ่มต้นขึ้น กระผมเสียเวลาไม่นานนักในการเลือกของขวัญให้กับเมียที่แสนดี เพราะกระผมแอบเลือกเอาไว้นานแล้ว ว่าวันใดที่มีโอกาสกระผมจะให้สิ่งนี้แก่เธอ มันเป็นสร้อยทอสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท กระผมกำลังกระผมกำตลับทองที่ซื้อรีบกลับไปที่ห้องเบอร์สิบสองไปที่บ้านของกระผม กระผมแอบคิดถึงสีหน้าประหลาดใจของผู้หญิงที่กระผมรัก กระผมเอากุญแจมาเปิดประตูห้องอย่างแผ่วเบา หวังจะให้เธอตกใจเล่นๆ เมื่อเปิดประตูออก บนเตียงนอนของกระผมก็มีภาพอุบาทที่สุดเท่าที่สายตาเคยเห็นมา กระผมมองเห็นภาพของผู้หญิงที่กระผมรักล่อนจ้อน กระแทกตัวอยู่บนร่างของชายหนุ่มผิวดำแดงรูปร่างสันทัด และตัดผมรองทรง ถ้าหากว่ามันไม่ใส่แว่นดำ ก็คงจะตรงกับชายชู้ของคุณพลันนี ที่กระผมสร้างให้ตำรวจพอดี ทั้งคู่มองกับผมด้วยความประหลาดใจ แต่กระผมช็อก สมองของกระผมสับสน นึกไม่ถึงว่าผู้หญิงที่กระผมรักจะทำกับกระผมแบบนี้ ไม่รู้ว่าบนหัวของกระผมมีเขางอกออกมาตั้งแต่ตอนไหน และเมื่อรู้ตัวเขาบนหัวมันก็หนักซะจนทำให้ผมคิดอะไรไม่ออกว่าควรจะทำอย่างไร กระผมทำได้แค่เพียงปิดประตูอย่างแผ่วเบา ปล่อยให้กิจกรรมบันเทิงของทั้งคู่ดำเนินต่อไป โดยไม่มีกระผมเป็นตัวเกะกะ ส่วนผมจะทำอย่างไร กระผมจะไปปรึกษาคุณปรีชา เพื่อนอัธยาศัยดีของผม ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าเป็นเรื่องสั้น หกตอนจบนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันมีคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาติดตามได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ